สำหรับงานซ่อมเทอร์โบ ISUZU Deca 270 ก็เป็นรถบรรทุกนะฮะ รุ่นนี้ก็เป็นรถสเปคที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ลูกค้าเนี่ยได้ส่งมาซ่อมกับเรานะฮะ เทอร์โบเนี่ยได้มีความเสียหายอย่างหนักแล้วนะครับ เทอร์โบก็เนี่ยจะเห็นว่าโยกนะฮะ โยกอย่างหนักแล้วแบบนี้คือเนี่ยดูใบด้านหลังนะครับ นี่คือเทอร์โบเสียหายอย่างมากแล้วการซ่อมของเรานะฮะในรุ่นนี้ถ้าเป็นเทอร์โบที่มีอาการเสียหายอย่างหนักแบบนี้เราก็เปลี่ยนยกชุดไส้กลางเลยนะฮะเพราะการเปลี่ยนยกชุดไส้กลางเป็นของใหม่จะผ่านการ balance จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานซ่อมสำหรับเทอร์โบรุ่นนี้ก็ราคาประเมินที่เราประเมินให้ลูกค้านะครับสำหรับเทอร์โบรุ่นนี้ไม่เกิน 9,000 บาทนะครับก็เปลี่ยนไส้กลางใหม่พร้อมการรับประกัน 3 เดือนเทอร์โบรุ่นนี้เทอร์โบแท้นะครับจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับเทอร์โบแท้เนี่ยจะเป็นของแบรนด์ IHI Turbo Turbo Deca 270 รุ่นนี้เนี่ยรถได้ผลิตมาน่าจะเกิน 15 ปีนะอันนี้ประมาณเอานะฮะคือทางเราเนี่ยเคยได้เช็คกับทาง IHI อยากจะเอาเทอร์โบแท้เข้ามาขายแต่เทอร์โบรุ่นนี้ถ้าเป็นเทอร์โบแท้ราคาที่ผลิตญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างสูงรู้สึกจะลูกหนึ่งประมาณ 40,000 บาทพอ 40,000 บาทปุ๊บเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามาขายในไทยเนี่ยมันขายค่อนข้างยากขายยากเลยไม่ได้ค่อนข้างยากเทอร์โบแท้เราก็เลยไม่ได้นำมาขายเพราะว่าเครื่องตัวหนึ่งของเก่าเนี่ยเครื่องตัวหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทณขนาดนั้นนะเราก็เลยไม่ได้เอาเข้ามาขายทีนี้มันก็จะมีใหม่เทียบใหม่เทียบก็ราคา 12,500 บาทเป็นใหม่ทางเลือกแล้วก็จะมีเป็นลักษณะของงานซ่อมแบบเปลี่ยนยกชุดไส้กลางสำหรับบางท่านที่สอบถามแล้วก็ส่งภาพมาให้เราตรวจสอบว่าไปซื้อมาในราคาหมื่นกว่าบาทมีโลโก้ IHI คือเทอร์โบจีนและก๊อปปี้แล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดครับเทอร์โบเหล่านั้นเทอร์โบแท้ในรุ่นนี้เนี่ยจริงๆราคาประมาณ 40,000 บาทครับที่เราเช็คกับทาง IHI แล้วก็ไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายเพราะว่ารู้สึกว่ามันราคาค่อนข้างสูงจะแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับลูกค้านะครับลูกค้าเจ้านี้เป็นลูกค้าบริษัทนะฮะสำหรับลูกค้าที่เป็นลักษณะของบริษัทที่มีรถจำนวนเยอะๆในงานส่งซ่อมหรือในงานซื้อเทอร์โบเนี่ยถ้าท่านมีความใช้สินค้าเทอร์โบที่เป็นประจำแล้วก็มีการซ่อมประจำสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเราได้ทางเรานะฮะ HQD เนี่ยเรามีลูกค้าเป็นลักษณะของคู่ค้าเป็นบริษัทแล้วก็มีรถเยอะๆเราก็เป็นคู่ค้ากันมีหลายเจ้านะครับอย่างเจ้าที่เอ่ยไปทุกท่านอาจจะรู้จักก็อย่างอิตาเลียนไทยบริษัทชอการช่างแล้วก็จะมีบริษัทไลทันจำกัดมหาชนบริษัทลักษณะแบบนี้จะใช้รถค่อนข้างเยอะแล้วก็จะใช้อะไหล่เยอะก็หากลูกค้าเป็นลักษณะแนวบริษัทแบบนี้หรือเป็นจัดซื้อจะสอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมกับเราแล้วก็เป็นคู่ค้ากันเนี่ยเราก็จะให้เครดิตกับท่านนะครับก็เดี๋ยวเราจะมีทีมงานบัญชีแล้วก็มันก็ต้องมีในเรื่องของเอกสารทำใบเป็นลักษณะเป็นคู่ค้ากันนะครับสำหรับเทอร์โบเดก้า270 และเทอร์โบรุ่นอื่นๆงานซ่อมก็สอบถามเข้ามาได้นะฮะสำหรับเทอร์โบรถบรรทุกทุกรุ่นที่ตรงรุ่นเมืองไทยเราก็จะมีอะไหล่ไว้คอยบริการให้กับท่านในราคาที่ไม่สูงขอบคุณครับ